สงคราม7จอมเวท 2019 ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกันจากช่องลุงกันครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับช่วงกันดำนำดู และสำหรับตัวอย่างของซีรี่ย์จีนนะครับที่เพื่อนๆได้ชมไปตอนเปิดคลิปนะครับก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่าเป็นเรื่องอะไร นั่นก็คือเรื่องสงคราม7จอมเวทนั่นเองนะครับในเวอร์ชั่นของ series นะครับก่อนหน้านี้เราเคยดูกันมาแล้วในเวอร์ชั่นของโรงภาพยนตร์นะครับที่เป็นแอนิเมชันถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับว่าเรื่องนี้มีความน่าสนใจยังไงไปกันเลย L.O.R.D Critical World เชี่ยจีหลินเจี้ยเทียนเสียสงคราม7จอมเวทฉบับปี 2019 นะครับ ออกฉายทาง iQIYI ออนไลน์เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2019 ที่ผ่านมานะครับ สร้างมาจากนิยายแฟนตาซีชื่อดัง Ages Below Critical ของนักเขียนและผู้กำกับรุ่นใหม่มาแรงอย่างกัวจิ้งหมิง วางขายในปี 2010 แล้วก็มียอดขายถล่มทลายกว่า 6 ล้านเล่มนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทวีปทวีปหนึ่งนะครับ ซึ่งถูกแบ่งออกเป็น 4 อาณาจักร แต่ละอาณาจักรจะมีเหล่าจอมเวทที่ใช้พลังวิญญาณคอยปกป้อง โดยจอมเวทวิญญาณที่มีพลังกล้าแกร่งที่สุด 7 คนนะครับ จะได้รับตำแหน่งเป็นจอมเวท นี่ก็คือโครงเรื่องหลักของเรื่องนี้นะครับ ซึ่งในปี 2016 นะครับ เคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ CG Motion แล้วก็เข้ามาฉายในบ้านของเราด้วยนะครับ ในชื่อสงคราม 7 จอมเวท Lord Legend of Ravaging Dynasty นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัวละครแต่ละตัวพร้อมๆกันเลยครับ หยินเฉิน รับบทโดยเจิ้งหยวนชาง จอมเวทเพลิงหิมะ ชายหนุ่มผู้หล่อเหลาและสง่างาม มักมีใบหน้าเรียบเฉย มีความเยือกเย็นและรักสันโดษ เป็นผู้เก็บงำความลับทุกอย่างไว้กับตัวเอง พลังของเขาคือมีอาวุธวิญญาณและสัตว์อสูรไม่จำกัดจำนวน เคยเป็นลูกศิษย์ของจอมเวทคนที่หนึ่ง ชีวิตในวัยเยาว์ผ่านความโหดร้ายจากการตายของอาจารย์ทำให้กลายเป็นคนเก็บกด ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เอาแต่ตามหาอาวุธวิญญาณโบราณตามลำพัง เขาแทบจะไม่พูดหรือหัวเราะเลย แต่แล้วความอ่อนโยนของชายหนุ่มและรอยยิ้มก็เริ่มกลับมา หลังจากที่ได้พบลูกศิษย์ของเขา ฉีหลิง ในเวอร์ชันปี 2016 นะครับ รับบทโดยคริส วู ชีหลิง รับบทโดยจางหมิงเอิน จอมเวทดาบวายุ เป็นลูกศิษย์ของจอมเวทคนที่ 7 รูปหล่อหัวดีแต่ชอบทำตัวเหลวไหลเหมือนเด็กๆ เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี พลังของเขาคือมีอาวุธวิญญาณไม่จำกัดจำนวนเช่นเดียวกับอาจารย์ของตน สัตว์อสูรของเขาคือเขี้ยวเหมัน เป็นสิงโตขาวที่มีปีก ชีลิงเติบโตมาในเมืองเล็กๆ เป็นเด็กกำพร้าเพราะบิดาถูกหมาป่าฆ่าตาย แม่จึงได้ฆ่าตัวตายตามไป ต่อมาเขาถูกรับเลี้ยงโดยเจ้าของโรงเตี๊ยม และได้ทำงานเป็นเด็กรับใช้แต่นั้นมา หลังจากที่ได้พบกับหยินเฉิน ชีหลิงก็มองหญิงเฉินเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว ในเวอร์ชั่นปี 2016 นะครับ รับบทโดยเฉินซิวดง เฉินหยิน รับบทโดยหวงเมิ่งหญิง นางเป็นศิษย์ของจอมเวทที่ 2 มีฉายาว่าจอมเวทสองวิญญาณ เป็นลูกสาวของตระกูลเสินอันสูงส่ง ใจเย็นและอดทน เก็บความรู้สึกเก่ง สามารถเปลี่ยนการโจมตีของศัตรูให้มาเป็นพลังวิญญาณเพื่อรักษาตัวเองได้ อาวุธของนางคือแส้กักมังกร และสัตว์อสูรของนางเป็นแมงมุมพิษ ทำให้นางสามารถใช้ใยของมันได้ เป็นคนนิ่งเฉยไม่แตกต่างกับรูปปั้นเทพธิดา นางมีความต้องการอย่างแรงกล้า และรักษาความลับมากมาย ในเวอร์ชันปี 2016 รับบทโดยหยางมี่ เหลียนเฉียน รับบทโดยซ่งไหนจิน จอมเวทเดี่ยวอสูร เป็นลูกศิษย์และน้องสาวของจอมเวทที่ 5 เป็นคนเยือกเย็นแต่ก็มีหัวใจอบอ้อมและรักความถูกต้อง มีพลังในการควบคุมอสูรวิญญาณได้ สามารถสะกดจิตให้อสูรทำตามคำสั่งที่ต้องการ อาวุธวิญญาณของนางคือโซ่คืนชีพ และอสูรวิญญาณของนางคือปีกดำ เป็นอินทรีหิมะขาวขนาดยักษ์ เหลียนเฉียนรักสัตว์และคิดว่าสัตว์อสูรทุกตัวมีหัวใจ ในเวอร์ชั่นปี 2016 รับบทโดยฟ่านปิงปิง โย่หมิง รับบทโดยหวังช่วง เป็นจอมเวทที่ 2 มีฉายาว่าจอมเวทเทพสังหาร เป็นคนทะนงตัวชั่วร้ายไร้ความปราณี มีหัวใจที่ดำมืด มีพลังต่อสู้ที่ไร้ขีดจำกัด พลังของเขาคือการดูดซับพลังของสัตว์อสูรและจอมเวทวิญญาณ ซึ่งจะทำให้ตนนั้นแข็งแกร่งขึ้น และเพิ่มพลังวิญญาณให้กับตัวเอง โยหมิงและเหลยยาซึ่งเป็นจอมเวทที่ 4 เคยต่อสู้ร่วมกัน ทำให้ทั้งสองมีความสนิทสนม จนพัฒนากลายเป็นความรักต้องห้ามในที่สุด ในเวอร์ชันปี 2016 รับบทโดยเฉินเหวยถิง เฟิงหวน รับบทโดยจูเจีย เป็นจอมเวทที่ 5 มีฉายาว่าจอมเวทจิตสยบมาร เป็นพี่ชายของเหลียนเฉียน เขาเป็นคนหน้านิ่งแต่จิตใจดีงามเช่นเดียวกับน้องสาวของตน พลังของเขาคือสามารถควบคุมอสูรวิญญาณได้ สะกดจิตให้มันทำตามคำสั่งที่ต้องการ อาวุธวิญญาณของเขาคือดาบยักษ์ เขารักน้องสาวของเขาที่สุด เป็นคนมีความจงรักภักดี ต่อมาได้รู้แผนการร้ายบางอย่าง จึงได้ถูกโย่หมิงตามล่า อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ยอมแพ้และยืนหยัดที่จะต่อสู้ต่อไป ในเวอร์ชันปี 2016 รับบทโดยเยียนอี้ขวน หยิวหัว รับบทโดยเซียวเยี่ยน นางเป็นศิษย์ของจอมเวทที่ 6 มีฉายาว่าจอมเวทซ้อนเหมัน เป็นลูกศิษย์และเป็นลูกสาวแท้ๆของจอมเวทที่ 6 เป็นคนฉลาดและหัวดื้อ ปากไม่ตรงกับใจแถมยังอารมณ์ร้อน พลังของนางคือฟื้นฟูพลังเวทได้อย่างรวดเร็วจนเกือบจะเป็นอมตะ อาวุธวิญญาณของนางคือธนูน้ำแข็ง นางไม่เคยพบกับพ่อแท้ๆ และแม่ก็ตายตอนที่คลอดนาง ทำให้นางโตมาอย่างโดดเดี่ยว มีความภูมิใจในตัวเองสูง อย่างไรก็ดี นางไม่ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของจอมเวทที่ 6 โดยตรง เพราะพลังเวทที่ติดตัวมาล้วนสืบทอดมาจากมารดาทั้งสิ้น ในเวอร์ชันปี 2016 รับบทโดยลินหยุน เหลยยา รับบทโดยเจ้ายี่ นางเป็นจอมเวทที่ 4 มีฉายาว่าจอมเวทพรานวิญญาณ เป็นสตรีเพียงผู้เดียวในเหล่าจอมเวท มีความหยิ่งผยองไร้เมตตา มีเล่ห์เหลี่ยม และทะเยอทะยาน ภายใต้ใบหน้าที่งดงาม ความสามารถของนางคือการตรวจจับพลังวิญญาณของคู่ต่อสู้ได้อย่างแม่นยำ นางรู้ได้ถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ อ่านความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างดี อาวุธวิญญาณของนางคือกระโปรงแห่งเทพี เป็นกระโปรงไหมสีขาวขนาดยักษ์ที่สะท้อนการโจมตีเวทมนต์ทุกรูปแบบ เหลยยาเป็นผู้หญิงอันตรายอย่างแท้จริง เอาตัวรอดได้โดยไม่เกี่ยงวิธี ในเวอร์ชันปี 2016 รับบทโดยกัวไฉเจีย หนีหง รับบทโดยเฮอหลงหลง เขาเป็นศิษย์จอมเวทที่ 4 มีฉายาว่าจอมเวทร่างสำริด ใช้ชีวิตเอาตัวรอดด้วยสัญชาตญาณล้วนๆ เขาทำตามที่ตนคิด พลังของเขาคือไม่มีวันเจ็บปวด ปราศจากความกลัว ไร้กังวลกับการเอาตัวรอด นั่นเป็นเหตุให้เขาใช้พลังได้เต็มที่ มีพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่ง แต่มีสติปัญญาเหมือนเด็กน้อย เขาดูไร้เดียงสา และมีความรู้สึกดีๆ ให้เฉินยิน ในเวอร์ชันปี 2016 รับบทโดยหลี่จื้อถิง ชีลา รับบทโดยหลิวเจี้ยนยี่ เขาเป็นจอมเวทที่ 3 มีฉายาว่าจอมเวทผันมิติ เป็นคนอ่อนโยนและจิตใจดี พลังของเขาคือสามารถควบคุมกาลเวลาและมิติได้ เป็นชายหนุ่มที่มีบุคลิกลักษณะงดงามกว่าสตรี เคยแข็งแกร่งจนสามารถครองตำแหน่งของจอมเวทที่ 1 มาก่อน สามารถย้อนเวลาไปในอดีต หรือเร่งเวลาไปในอนาคต ทั้งยังควบคุมสภาพดินฟ้าอากาศรอบตัวได้ดั่งใจ เป็นคนที่ได้รับการยกย่องจากคนทั่วไป ในเวอร์ชันปี 2016 รับบทโดยหวังตั๋ว เอาละครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆ หลายๆคนกัน ถ้ายังไงก็อย่าลืมไปหาดูกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่ต้นจนจบ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องลุงกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวโดนๆจากช่องลุงกันสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ก็ต้องบ๊ายบายแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย สงคราม 7 จอมเวท 2019